จริงๆเว้ยเฮีย อ่ะเวลาเล่น ก่อนผ่านเสียงก่อนผ่านเสียงก่อน โอ้ย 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 ใครเนี่ย เว้ย โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดือดแล้วเดือดแล้ว30 วิ30 วิ เอาอะยังไง
มาดีกว่าไม่เอาลงน้อยไม่พูดเยอะ
อะ
น้อยน้อยไม่พูดเยอะ
อะไร
เจอรถผมแล้วจะอยากได้อยากจะเปลี่ยนคันนี้เลยเหรอดูดิ
กูเนี้ยขอหนักๆได้ปะ ไม่รู้ว่าเวลาคนอื่นต่อยกันกูอยู่ให้หนักเดียวอะ
ก็ไม่รู้สึกนมมันผ่านคอมาที่เจอ
โอ้ย ผมมันฟิตจริงๆเว้ยเฮีย โอ้ย ไอเต่งมึงไม่เล่นกับใครจะยกเหรอวะ
ดูอยู่ดูเขาต่อยอยากต่อยเขาได้ ผมเล่นไปมากกว่าเขาอีกรู้ไหม
1 นาที เนี่ยเวลาเล่นกับผมเล่นกันเบาอย่างนี้ก็ได้ เห็นเล่นกับผมต่อยผมแรงกันน่ะ
พี่กับผมดีกว่าเนี่ยผมดีกว่าเนี่ยเราอะ
ออน ผ่านเสียงก่อนผ่านเสียงก่อนผ่านเสียงก่อน โอ้ย โอ้ยโอ้ย มาตรง
เบรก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 
1 นาทีครึ่ง โอ้ย โอ้ย ไอ้คุณนี่เดือดเว้ย
กันเป็นมวยไทย ดูวงในอ่ะ
โอ้ย เฮ้ยมึงเอาของออกจากนอกเวทีก่อนดิเดี๋ยวหมวกใครก็ร่วงอ่ะกูว่า หมวกใครเนี่ย
เอาลงนะ
โอ้ย2 นาทีแล้วทีแล้ว โอ้ย ฮะ ทำไม มึงถามอะไรมึง ทำไม เออ อีก30 วิ โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดือดแล้วเดือดแล้ว30 วิ30 วิเดือดแล้วโอ้ย
คือ3 นาทีแล้วไม่เหลือเลย
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย10 วิ10 วิ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 2 1 0เฮ้ย ไอ้พบจะขี้แทงเข่าแล้วเมื่อกี้ สวัสดีครับ